อ่ะเดี๋ยวเราบอก
สวัสดีครับ โอ้โห กลับมาพบกับ Little Fighter ทู อีกครั้ง กับที่หายไปนานมาเป็น ห้าหก เดือนกับเกมนี้ ผมต้องขออภัยจริงๆนะฮะ เพราะว่าความขี้เกียจนั้นมันมาบรรทมอยู่ในร่าง ร่างเลยนะ มันอยู่ในร่างเลยนะครับ เอาละนนท์พร้อมหรือยัง
ยัง
น่ะ
พร้อมแล้ว
จงจอยอะไรกูปรับเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็ เข้าเกมตามปกติ เอาละเราหายไปกับเกมนี้มานานเราไม่ได้เล่นมานานเลยนะ หลังจากที่เลิก เลิกทำคลิป่
ใช
เอาล่ะผมก็ตัวเดิม Fire
ซ้ายขวาแม่มันหันหน้าไปทางนู้นก่อนนะมาทางนี้โอ้โหแม่งโคตรเจ๋งเลย
เราถึงด่านที่สามโอ้โหด่านสามเดี๋ยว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 
ได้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 วัยรุ่นลุมตีวัยรุ่นลุมตี
เราไม่ได้เล่นมานานไม่ได้เล่นอุ๊ยไม่ได้เล่นนานไม่ได้เล่นนาน ไม่ได้เล่นนานเลย
โป๊ะ โอ้โหแม่งเอ้ยไอ้เหี้ยหนุนนะมึงอ่ะกูต้องต้องช่วยบอทต้องช่วยบอท
เราไม่ได้เล่นนานเลยนะเนี่ย Fuck you wife เฮ้ยเรามันจะตายแล้วไปไปเพื่อ เอ้ยโอ้ยเฮียโดนเอง จะตบแทงโบ
เย้ เย้กูตายแล้ว
ตายแล้วก็มาใหม่
แต่ก่อนน่ะแม่งลำดับโลกเลยกูอ่ะที่หนึ่งเลยนั่นด้วยขอบอกแต่ก่อนน่ะ
ที่หนึ่งใน top fail
ใช่โอ้อะไร
ชนะแบบเบสเออ
อะไรวะยายเอ้า ว้าเซียนที่หายเลยแม่ง ปามีปะโดดหลบครับโดดหลบครับ อ่าโดดหลบสองไอ้เหี้ย ก็โดนไฟมึงอยู่ดี ยาย กูต้องวิ่งมางี้แล้วก็ต่อย
เจ็ด เราต้องฆ่าหัวหน้ามันก่อน หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า โอ้ยเฮ้ยเอ้ยมันเยอะเยอะ เยอะเยอะ เยอะเยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว อ้าวโดนเองอีก เว้ยเนี่ย
ไปถอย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  ไปไปไป
เฮ้ยฉันเอาเบสฉันเอาเบสอ้าวมันก็รีบไปสิวะ
กูลืมอะไรเปล่าวะ
วะ
อืมปุ่มไม่โดนใครเลย กูยกเสียเวลาเฉยๆนะเฮีย
เดี๋ยวเวลากู
เฮ้ยย่า ย่าจ้าเริ่มปวดข้อมือแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ได้เล่นนานไง Fuck you why just a pang bro
มานาขวดไหนวะขวดนี้ใช่ไหมวะ
<laughs> มึงไม่ได้เล่นนานมึงลืมหรือไง
รู้สึกว่ากูจะฆ่าแค่สองตัวเท่านั้นนะเนี่ย
Yeah อ่านี่เรายังมาแค่สามอยู่เลยนะโอ้ยดิฟดิฟ ดิฟ ดิฟ
รีบรถเร็ว
ดิฟ
จอนไอ้จอน
ไหนจอน เฮนรี่ไม่ใช่เหรอ
ไอ้จอนมันไม่มามึงฟังให้จบสิ
โอ้โหแม่งเอ้ย มึงหลบเก่งจริงเลยเนี่ยหลบเก่งจริงเลยหัวหน้าไม่กระมาอีกแล้วใครเนี่ยเอ ใครวะ เดนนิสหรือเปล่าน่าจะใช่
เดนสัน
โอ้ยโอ้ย เย้ สี่แล้ว
แง่ โอ้ยจะได้ยังไงให้กูถนัดเดี๋ยวนะ จอยก็พัง
<laughs> หุย โอ้ยโอ้ยใครว่าวูดดี้ ยังยังจำได้ยังจำได้ครั้งนั้นที่เราเลิกไปเพราะเราเล่นด่านนี้ไม่ผ่าน
ไม่ใช่พวกเราไปแคสเกมอย่างอื่นต่างหาก
โอ้ลุยส์
ซานโต้
ไม่ได้เจอกันนานนะเป็นไงมั่งอืม เออจอน
เอ้ย ไอ้จอนชาวไร่
นี่
นิสัยยังยังชาวไร่เหมือนเดิมนะมึงอ่ะไอ้สัตว์ โอ้โอ้โหเฮียถือว่ากูโหดเกินไปมันเลยไม่โดน
เฮ้ย
ไม่ใช่อะไรหรอก
เนี่ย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  yeah snap a bash โอ้มาถึงไคลแม็กกันสักทีเออกับหลุย
เฮ้ยเออเออ
อี เอ็กซ์
แค่ถอดกรอบมึงก็เปลี่ยนชื่อให้มันเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ
มัน อี เอ็กซ์ ตามหลังเฉย ตายยากอะตายยากอะหลุยหลุย หลุยหลุยบางซัวรู้จักไหมโอ้ยโดนด้วย ทำไมแม่นยิ่งนี้
อ่าหัวแตกหัวแตก
ตายตายสิวะ ตายตายสิหลุยหลุยมึงตายยากจังวะหลุย หลุย เออเรียบร้อยหลุยเอ้ยหลุยหลุย
หลุยมันตายแล้วไอ้สัตว์
เอาแล้วกูลืมโอ้โหจบสักทีนะฮะรู้สึกว่าจะสั้นมาก
อ่า
เอาล่ะไว้เจอกัน part หน้านะครับขอบคุณครับ